สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์นี่คือคำทำนายของคุณประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวโดยกว้างนะคะ อาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อันนี้เป็นภาพรวมก่อนนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะดูในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีแฟนแล้วค่ะ เรามาดูภาพรวมของชาวราศีสิงห์กันก่อนนะคะ ภาพรวมของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคมเป็นยังไง สิ่งแรกเลยนะคะที่เห็นตุ๊กแค่มีความรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้แฮปปี้กับตัวเองสักเท่าไหร่ในช่วงเดือนกรกฎาคม แต่คุณพยายามที่จะอดทนแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคหลายๆอย่างไปได้ จริงๆแล้วคุณน่ะเป็นคนที่มีโชคนะคะ คือตุ๊กมองว่านะคุณอาจจะได้อย่างเสียอย่าง สมมุติถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการงานผ่านไป 2-3 วัน คุณจะรู้สึกว่าคุณจะมีโชคในเรื่องอื่นๆ อย่างเช่น สมมุติว่าถ้าเกิดคุณกำลังจะเสี่ยงโชค แบบ อยู่ในมูดที่แบบอารมณ์แบบไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนว่าทำไมฉันรู้สึกแย่จังเดือนนี้ฉันรู้สึกว่าทำไมฉันแบบว่าถูกแต่คนว่าถูกแต่คนตำหนิในเรื่องของการงาน แต่ว่าพอผ่านไป 2-3 วันเนี่ยพอคุณมีการเสี่ยงโชคคุณอาจจะได้อะไรดีๆกลับมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะทดแทนอะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะไพ่มีชาวราศีพฤษภชาวราศีกันเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์กับคุณ แล้วก็มีชาวราศีธนู แต่ว่า3ใบนี้หลักๆเลยมันเป็นไพ่ใหญ่แต่ว่า ตุ๊กคิดว่านะ มันเหมือนกับว่าบางทีแล้วอะความโชคดีบางอย่างคุณอาจจะไม่ต้องแสวงหามันก็ได้ มันอาจจะมาแบบ เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าเหมือนลิขิตมาแล้วอะว่าคุณจะต้องเจอสิ่งนี้ คุณจะต้องผ่านบททดสอบอันนี้อะไรเงี้ยในช่วงเดือนกรกฎาคม คือดูแล้วอะมันเหมือนคุณจะระลึกถึงเรื่องราวเก่าๆเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักเก่าๆ การทำงานเก่าๆ ความสัมพันธ์กับเพื่อนแบบเก่าๆ หรือความโชคดีแบบเก่าๆเดิมๆ หรือชีวิตวัยเด็กอะไรเงี้ยของคุณนะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย คุณเหมือนผ่านช่วงเวลานี้มาได้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยคุณมีความสุขหรือแฮปปี้กับมันแล้วหรือเปล่า คุณกำลังถาม เขาเรียกว่าตอบถามคำถามอะไรบางอย่างกับตัวเองอะนะคะ แล้วก็กำลังคิดอยากจะทำอะไรบางอย่างเหมือนกัน เดือนกรกฎาคมอาจจะไม่ได้เป็นเดือนที่โชคดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ แต่ว่าตุกคิดว่ามันน่าจะเป็นเดือนเดือนหนึ่งที่ตุกคิดว่ามันผ่านไปเร็วสำหรับคุณมากๆอะมันเหมือนกับว่ามันจะมีอะไรบางอย่างมาทดแทนให้ในช่วงเวลาที่เราเศร้าหรือเราเหงานะคะ ใครที่ทำงานประจำมีงานประจำอยู่เนี่ย อาจจะต้องระวังในเรื่องของการถูกตำหนิ การถูกแย่งซีน ขโมยซีนนะคะ การถูกจกงานของเราไปแบบว่าเอาเคลมงานของเราไปเป็นงานของตัวเองอะไรเงี้ยอาจจะต้องระวังหรือใครบางคนที่ทำเกี่ยวกับการเป็นเซลล์หรือการเป็นอะไรแบบนี้อาจจะถูกลูกค้าแบบว่าเอาไอเดียของเราไปทำถูกตัดราคาหรือถูกอะไรบ้างแต่ว่าตุกคิดว่านะถ้าเกิดสมมุติใครที่ทำงานเกี่ยวกับการแข่งขันเนี่ยหรือการต้องแย่งชิงเพื่อให้ได้มา คุณอาจจะเสียลูกค้าที่ไม่ดีไป แต่คุณจะได้ลูกค้าที่ดีหลายรายเข้ามานะคะ มันจะเป็นสิ่งทดแทนแบบนี้มันเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอะจักรวาลคงรู้สึกว่าเฮ้ย จะใจร้ายกับชาวราศีสิงห์มากเกินไปแล้วชาวราศีสิงห์มันจะโชคร้ายอะไรขนาดนี้ส่งสิ่งดีๆไปให้ชาวราศีสิงห์บ้างสิมันจะเป็นอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ไม่ต้องกังวลใจอะไรมากนะคะไพ่บอกว่าถ้าเกิดคุณลืมเรื่องราวในอดีตหรือไม่เอาปมด้อยในอดีตขึ้นมาคิดหรือไม่ไปคิดย้อนหลังหรือแบบมองอะไรแบบในเรื่องในอดีตอ่ะมันจะทำให้คุณน่ะสามารถที่จะรุดหน้าหรือก้าวหน้าไปได้เร็วค่ะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะตุ๊กจะบอกว่าคุณเนี่ยจะต้องคิดอะไรใหม่ๆในการทำอะไรใหม่ๆเพื่อทำให้ธุรกิจของคุณนะคะ มันสามารถที่จะไปต่อได้อะแล้วก็บางอย่างคุณอาจจะต้องตัดเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องตัดใครบางคนที่ toxic กับชีวิตของคุณไปบ้างแม้กระทั่งคนคนนั้นอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ตามนะคะอันนี้พูดไว้นะตุ๊กไม่ได้หมายถึงว่าจะให้คุณแบบตัดปะหาถามปล่อยวัดใครนะอย่างเช่นนะสมมติบางคนเนี่ยคุณทำอะไรสักอย่างอยู่แล้วอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ยคอยแบบเหมือนเขาคงมีความเป็นห่วงเราในระดับหนึ่งอะแล้วเขาก็บอกว่านี่มันไม่ดีนะหนูไม่ดีนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเหมือนกับว่ามาลดทอนความรู้สึกของเราในการที่จะก้าวหน้าตุ๊กอยากจะให้คุณ ignore ไปบ้างนะคะมันไม่ได้หมายถึงการที่ไม่เคารพนะแต่มันหมายถึงการที่เราจะต้องยึดมั่นในสิ่งที่เราคิดว่ามันจะไปได้ดีอ่ะมันเป็นการพิสูจน์ตัวเราเองค่ะมันไม่ได้เป็นการแบบแข็งขืนหรือ aggressive ใส่คนในครอบครัวนะแต่มันเป็นอะไรเพื่อเราโตแล้วเราต้องทำเพื่อตัวเราเราต้องทำเพื่อความสุขของเราอ่ะไม่ใช่ทำอะไรเพื่อความสุขของใครอย่างนี้บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างบางเรื่อง เสียงรอบข้างที่มัน toxic เสียงรอบข้างที่มันบั่นทอนการก้าวหน้าของเราอ่ะคุณอาจจะต้องตัดมันออกไปบ้างแต่ว่าคือไพ่ส่วนใหญ่นะตุ๊กจะบอกว่าสำหรับชาวราศีสิงห์คือถ้าเกิดใคร ที่เข้ามาดูแล้วคุณอยากได้พลังงานบวกตุ๊กบอกไว้ก่อนนะบางทีบางคลิปมันก็เป็นพลังงานบวกจริงแหละแต่บางคลิปมันอาจจะไม่ใช่แต่พลังงานที่ตุ๊กเปิดมาตรงหน้าเนี่ยมันหมายถึงบางทีแล้วเราอาจจะต้องตัดใครบางคนที่เราก็รู้แหละว่าเรารักเขามากเขาก็รักเรามากแต่บางทีแล้วการบั่นทอนจิตใจมันก็อาจจะไม่ได้ดีซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเฟดตัวออกมาคือบางคนเนี่ยมีครอบครัวพื้นฐานครอบครัวที่มันค่อนข้างที่จะต่างกันบางคนก็เจอครอบครัวที่ดี support ทุกอย่างแต่บางคนก็อาจจะเจอครอบครัวที่พ่อแม่เราเป็นคนหัวโบราณรู้สึกกลัวกับการลงทุนหรือการทำอะไรบางอย่างเนี่ยเขาก็เลยอาจจะมีคำพูดบางอย่างที่เขาเป็นห่วงแต่มันดูหรือเหมือนบั่นทอนจิตใจเราอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องออกห่างบ้างจริงๆไพ่สำหรับชาวราศีสิงห์อ่ะคุณตั้งมั่นยึดมั่นเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับครอบครัวรักครอบครัวมากๆแต่บางทีแล้วคุณอาจจะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะที่บางทีแล้วอ่ะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าในบางครั้งครอบครัวคุณอาจจะไม่ได้ support ในเรื่องของความคิดทัศนคติอะไรที่ดีๆกับคุณในบางช่วงเวลาเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องโตและพยายามที่จะตัดตรงนั้นออกมาบ้างนะคะมันอาจจะดีสำหรับคุณมากกว่าเพราะว่าดูแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็ เขาเรียกว่าคุณเป็นคนดีคนหนึ่งแหละแต่ว่าคุณแค่มีความรู้สึกไม่มั่นใจยิ่งไปอยู่กับคนที่ไม่มั่นใจมันก็ยิ่งทำให้เราตัดสินใจอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้น ไพ่บอกว่าคุณอาจจะต้องทำอะไรเพื่อตัวคุณเองบ้างนะคะในเดือนสิงหาคมสุขภาพไม่มีอะไรค่ะแต่ว่าจริงๆระวังอย่างเดียวคือการนอนไม่พอระวังความอ่อนเพลียอ่อนแรงอะไรต่างๆนานานะคะไพ่ ทั้งหมดที่เปิดมาเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่ถ้าเดือนนี้คุณตื่นรู้แล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนี่ยคุณจะมีพลังงาน energy ที่มันดีมากๆในการที่จะทำงานในการที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างหรือการที่จะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์คนโสดนะคะเห็นพลังงานของการพบเจอใครบางคนค่ะอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎชาวราศีกุมนะคะ หรืออาจจะเป็นใครก็ได้นะคะแต่ว่าไพ่ของคุณน่ะตุ๊กคิดว่านะก่อนหน้านี้สำหรับชาวราศีสิงห์เองอะค่ะคนโสดคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักสักเท่าไหร่หรืออาจจะมีใครบางคนเข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่มั่นใจในคนคนนั้นแต่ว่าตอนนี้คุณจะมีความรู้สึกมั่นใจในคนที่เข้ามามากขึ้นนะคะเห็นไพ่ของความสุขการได้พบเจอกันอีกครั้งหรือการที่ เรารู้สึกว่าพอบางคนอาจจะคุยกันทางออนไลน์อะแล้วยังไม่เคยเจอกันแต่พอมาได้เจอกันตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณตัดสินใจอะไรได้มากขึ้นบางคนนะคะมีคนใหม่เข้ามา ทำให้คุณสามารถลืมคนเก่าๆที่เคยทำให้คุณเสียใจไปได้แต่ว่าไพ่ของคุณคนโสดเองตุ๊กคิดว่าคุณก็ยังไม่ได้พร้อมสักเท่าไหร่ในการที่จะมีใคร เป็นคนที่อยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆคบกันแบบเพื่อนแบบฝูงกันไปก่อนนะคะไพ่ของคุณก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เวลาคุณจะได้เจอใครใหม่ๆเนี่ยคุณอยากจะรู้จากจะเขาเรียกว่าจากจะศึกษาคนคนนั้นนะให้เยอะเพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่เจ็บมากไปกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกของคุณนะที่จะมีต่อคนที่กำลังจะเข้ามามันจะเป็นไปในรูปแบบที่ว่าคุณน่าจะเป็นฝ่ายที่เป็นฝ่ายรับอย่างเดียวเขาเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายให้มากกว่าคุณจะสังเกตได้เลยว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยไม่ใช่ในเดือนกรกฎาคมขออภัยค่ะชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณจะมีคนมาคลั่งรักคุณนะแต่ว่าการคลั่งรักในที่นี้คนคนนี้ก็จะเหมือนออกแนวมาหายหายกล้ากลัวเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ยังมีความพยายามอยู่ในจุดหนึ่งอ่ะแล้วก็ยังมีการส่องเมียมองกันอยู่แต่ตุ๊กคิดว่าคุณน่ะจะมองในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของอาชีพและการงานมากกว่าที่จะมองในเรื่องของความรักนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าคุณไม่ต้องการนะคุณก็ต้องการในเชิงความรักเหมือนกันแต่คุณแค่มีความรู้สึกว่าใครที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีความมั่นคงทั้ง ตัวเขาเองแล้วก็สามารถสร้างความมั่นคงกับคุณได้คือคุณไม่ได้อาจจะไม่ได้ต้องการคนแบบมีฐานะร่ำรวยเปย์เราหรืออะไรเงี้ยแต่คุณแค่ต้องการคนที่ไม่ได้มาเป็นภาระคุณเนี่ยไพ่ของชาวราศีสิงห์ตุกว่าคุณเดือนนี้คุณน่าจะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เปิดใจในเรื่องของความรักอยู่แล้ว เดือนนี้มันจะมีใครเข้ามา หรืออาจจะเป็นคนเก่าที่กลับมาก็ได้นะ เพราะว่ามันก็มีพลังงานของคนเก่าเหมือนกัน ที่กลับมาแล้วทำให้คุณรู้สึกอยากจะเปิดใจกับความรักครั้งนี้มากขึ้น แต่ว่าการเปิดใจของคุณเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นในการเปิดใจนั่นหมายถึงการพูดคุยในเรื่องของความสัมพันธ์ หรืออาจจะมีคอมมิชเมนต์ใช่ไหม แต่สำหรับชาวราศีสิงห์เองอ่ะ การเปิดใจนั่นหมายถึงก่อนหน้านี้คือฉันบล็อกเธอไปแล้ว แต่เปิดใจในที่นี้หมายถึงแค่ปลดบล็อกเธออะประมาณนี้นะคะ งั้น ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์ อย่างที่บอกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณน่ะ คุณยังไม่ได้เห็นว่าคนคนนั้นจะสามารถทำอะไรหรือ take action อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดีได้ คือคุณก็ยังเป็นคนที่เอ้ย ฉันจะอยู่ในมุมของฉันนะ ถ้าคุณอยากเข้ามาคุณก็เข้ามาเองแล้วกัน เพราะว่าฉันยังไม่ได้รู้สึกว่าคุณ สามารถทำอะไรให้ฉันรู้สึกดีได้อะเพราะฉะนั้นฉันก็จะอยู่ตรงนี้ของฉันไปก่อน แล้วก็ค่อยๆดูกันไปอย่างเงี้ยเป็นเพื่อน ส่วนใหญ่ชาวราศีสิงห์เองอะคนโสด ตุ๊กคิดว่าคุณจะได้เพื่อนมากกว่าที่จะได้แฟนนะ อย่างหนึ่งอะมุมนึงคุณอาจจะคิดแบบนี้ว่าคุณได้เพื่อน แต่ตุ๊กไม่รู้นะว่าคนคนนั้นเขาอยากเป็นเพื่อนกับคุณหรือเปล่านะ มีชาวราศีมีนนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ ชาวราศีธนูค่ะ มีไพ่7ถ้วยมีไพ่6ไม้เท้า คุณดูไม่รีบเลย หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะอาจจะเป็นไพ่อาจจะ vice versa ก็ได้ แต่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะที่ไม่ได้รีบในความสัมพันธ์คุยกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีการเปิด choice นะคะ มองหาคนอื่นๆในความสัมพันธ์อยู่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสุดท้ายแล้วตอนจบมันจะเป็นยังไง เพราะตุ๊กดูแล้วเนี่ยไพ่เป็น7ถ้วย reverse 6ถ้วย reverse เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่ามีการเปิด choice แต่ไม่ได้หมายถึงใครเป็นตัวเลือกของใครอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นอ่ะมันเป็นการเปิด choice ว่าถ้าเจอคนใหม่เข้ามาก็ฉันก็พร้อมที่จะคุยเธอก็พร้อมที่จะคุยแต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าคุยหลายๆคนพร้อมๆกันอ่ะมันไม่ใช่แบบนี้มันดูแล้วความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนน่ะคนที่กำลังจะเข้ามามันเป็นอะไรในแบบที่ ฉันก็ยังไม่ได้มองอนาคตข้างหน้าเพราะฉันก็ไม่รู้ว่าเธอคือคนที่ชัวร์สำหรับฉันไหมคือคิดแบบนี้กันทั้งคู่อ่ะแต่ว่าแค่มีความรู้สึกว่าถ้าเราคุยกันไปแล้วมันอุ่นใจเหมือนเป็นเพื่อนกันก็โอเคแต่ว่ามันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะที่รู้สึกมากกว่าแล้วก็ มีความรู้สึกว่าอยากที่จะทำให้มันชัดเจนอะแต่ว่าด้วยอีกฝ่ายหนึ่งไม่อยากที่จะชัดเจนอะไรมากมันเลยยังทำให้ความสัมพันธ์มันดูชะลอไปเพราะฉะนั้นคนโสดอะตุ๊กคิดว่าการเปิดใจของคุณอะมันน่าจะอาจจะต้องเปิดให้มากกว่านี้อะไม่ใช่เปิดแบบ แค่ครึ่งๆกลางๆหรืออะไรแบบนี้ค่ะคือเข้าใจนะชาวราศีสิงห์บางคนอาจจะเคยผ่านความยากลำบากในเรื่องของความรักมาแต่ว่าเวลานี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีใครสักคนที่มันดีต่อใจจริงๆเหมือนเป็นแสงสว่างต่อชีวิตของคุณจริงๆอ่ะคือจริงๆไพ่2ใบนี้ขึ้นมาดีมากเลยนะเป็นทั้ง The Star ทั้ง The Sun เนี่ยเป็นทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นในชีวิตเป็นคู่ชีวิตเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นคนที่แบบว่า เราสามารถที่จะพึ่งพาอาศัยคนคนนี้ได้หรือว่า ฝากชีวิตไว้กับคนคนนี้ได้อะมันก็น่าจะลองเปิดใจดูนะคะ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีสิงห์นะ เพราะว่าชาวราศีสิงห์เองบางทีคุณก็บางคนก็ค่อนข้าง introvert อะ ไพ่ romantic ให้ romantic feeling ค่ะ reconciliation ส่วนใบสุดท้ายเป็นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะ แล้วก็มีการ reunion การกลับมากันใหม่ คนรักในอดีตชาติหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นการ reunion มันอาจจะหมายถึงคนเก่าหรือคนที่เราใฝ่หาคนที่เรารอเจออะไรอย่างนี้ก็ได้ คือถ้าเกิดเราเปิดใจมากกว่านี้ ตุ๊กคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่เราสองคนอาจจะ เขาเรียกว่าเราสองคนอาจจะได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์ต่อกันอ่ะ จริงๆ ตุ๊กมองว่าถ้าเกิดชาวราศีสิงห์เองอ่ะหรือฝ่ายเขาเปิดใจให้กันมากกว่านี้ ความรักมันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยอะแต่ว่าถ้าสมมุติชาวราศีสิงห์คุณเป็นคนที่เปิดใจมากๆ ตุ๊กก็อยากจะให้คุณแบบลองเขาเรียกว่าอะไรนะ ลองคิดทบทวนดูให้ดีแล้วกันนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยสิ่งที่เราทำมันมากเกินไปหรือมันน้อยเกินไปหรือเปล่าหรือเปิดใจคุยกับคนคนนั้นจริงๆอ่ะตุ๊กคิดว่ามันจะได้คำตอบอะไรหลายๆอย่างค่ะ เพราะว่าดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนที่ต่างความคิดต่างทัศนคติก็จริง แต่ว่าพอเวลามาคุยกันจริงๆแล้วมันเหมือนคนนึงเสิร์ฟคนนึงรับอ่ะมันค่อนข้างที่จะดีอารมณ์เหมือนเจอเนื้อคู่คนนึงเลยนะสำหรับคนโสดนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมค่ะสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ มีความรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวของ เขาเรียกว่า <laughs> เหมือนกำลังคิดคำอยู่นะคะคิดไม่ออก คือ เรียกว่ามันน่าจะมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่มันเป็น third party เข้ามาแหละก่อนหน้านี้แล้วมันจบไปแล้ว มันเป็นความสัมพันธ์แบบ third party ที่มันจบไปแล้วอะ คุณอาจจะดีลกับใครบางคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา แล้วคุณรับรู้ได้ว่ามันมีความสัมพันธ์แบบ third party เข้ามาแล้ว คุณรู้ได้ว่าคนคนนั้นเขาไม่ได้เลือกมือที่3แล้วก็ไม่ได้เลือกคุณด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ไพ่เนี่ยมันกำลังบ่งบอกถึง เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์มันเป็นภูเขาอยู่อย่างเงี้ยมันเหมือนคนที่กำลัง เหมือนพยายามแสดงอะไรบางอย่างให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้อะบางทีแล้วสำหรับชาวราศีสิงห์เองนะคะ คุณอาจจะมีใครบางคนที่ คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้แล้วคุณมีความรู้สึกคือตุ๊กพูดตรงๆนะตุ๊กเห็นหน้าไพ่แล้วมันเป็น energy ของคนที่มันมีความไม่มั่นใจ ในตัวเองมากๆแล้วพยายามจะทำอะไรบางอย่างแล้วพยายามที่จะ control ความรู้สึกของตัวเองว่าไม่ฉันจะไม่ไปอยู่ในจุดนั้นนะฉันจะไม่ไปอยู่ในจุดที่ฉันจะต้องยอมฉันจะไม่ไปอยู่ในจุดที่ฉันจะต้อง ทุกข์ใจ แต่ว่าในใจมันทุกข์อะมันเป็นแบบนี้มันเหมือนกับว่าสำหรับชาวราศีสิงห์เองคุณพยายามที่จะสนุกพยายามที่จะอยู่กับงานพยายามที่จะอยู่กับความสุขของตัวเองพยายามที่จะบอกว่าเฮ้ยความรักถ้ามันใช่เดี๋ยวมันจะเข้ามาหาคุณเองหรืออะไรแบบนี้เหมือนพยายาม control ตัวเองมากๆหรืออาจจะเป็นเขาคนนั้นก็ได้นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้อะคุณยังต้องการใครสักคนที่ เข้ามาในความรู้สึกของคุณน่ะคุณยังต้องการใครสักคนที่ เขา เรียกว่าอะไรอะ ใครสักคนคนนี้ไม่ได้หมายถึงใครก็ได้นะแต่คุณต้องการคนคนนี้ มันเหมือนกับว่าคุณต้องการคนคนนี้ เพื่อให้เขาเข้ามาเติมเต็มอะไรบางอย่างแต่คุณ อาจจะเคยบอกเขาไปแล้วแล้วเขาไม่สามารถให้คุณได้ แล้วตอนนี้คุณก็ยังต้องการอยู่แต่คุณไม่บอกเขา มันเป็นอะไรแบบนี้เห็นชาวราศีกันนะคะในความสัมพันธ์เห็นชาวธาตุน้ำในความสัมพันธ์แล้วก็อาจจะเป็นใครก็ได้ในความสัมพันธ์แต่ว่า มันมีความรู้สึกของคนที่ ไม่รู้สิคือเหมือนฉันเลือกเธอแล้วอะฉันชูสเธอแล้วอะทำไมเธอยังต้องบอกว่าให้ฉันไปเจอคนที่ดีกว่าถ้าฉันอยากเจอคนที่ดีกว่าฉันก็ไม่เลือกคนอื่นแล้วดีแต่ว่าฉันเลือกเธอไงทำไมไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรแบบประมาณนี้นะคะแล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยคุณอยู่ในสถานะของคนที่ เหมือนคุณอาจจะเล่นเกมบางอย่างกับคนที่คุณกำลังดิวอยู่อะแล้วกฎเกมนั้นมันกลับทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเหมือนเดินเกมผิดอะ แล้วมันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันหยุดชะงักชั่วคราวแล้วก็คุณก็แบบโอเคไม่เป็นไรความสัมพันธ์หยุดชั่วคราวใช่ไหมอย่างนั้นฉันจะกลับมารักตัวเองแล้วกันฉันไม่เอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ยอมแพ้นะแต่เป็นเหมือนเป็นคนฝืนในตัวเองว่า เฮ้ยเราต้องอยู่ให้ได้ดิแต่ก่อนเราก็โสดมาตั้งนานแล้วเรายังอยู่ได้เลยกับเรื่องแค่นี้อะไรประมาณนี้แล้วก็อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะที่ไปปิ๊งใครบางคนแบบคุณอาจจะมีคนเข้ามาแล้วคุณก็ไปปิ๊งใครบางคนแต่ใครคนนั้นอาจจะไม่ได้ชอบคุณแล้วคุณก็จะกลับมาหาคนนี้หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะที่ไปปิ๊งใครบางคนแล้วก็ คนนั้นไม่ชอบแล้วก็กลับมาหา ตัวคุณอีกแบบมันไม่เชิงกลับมาหามันไม่ได้เป็นไพ่ของเชิงกลับมาหานะคะอันนี้พูดตรงๆแต่ว่า มันเป็นไพ่ของคนที่เราจะพยายามที่จะ control ตัวเองเพื่อไม่ให้ทุกข์กับในเรื่องความรัก นะคะพยายามที่จะ happy กับความสุขของตัวเองให้ได้โฟกัสที่งานโฟกัสที่เงินทั้งที่จริงๆแล้วงานกับเงินก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่คุณจะโฟกัสสักเท่าไหร่เพราะมันค่อนข้างที่จะ stable สำหรับคุณอยู่แล้วนะคะ น่าจะเป็นสงครามเงียบนะคะเห็นชาวราศีมีนนะคะหรืออาจจะเป็นใครก็ได้บางคนมี feel ความรู้สึกของการเป็น soulmate connection ต่อกันแต่ว่าไม่พูดซึ่งกันและกันแต่พยายามจะบอกตัวเองภายในใจว่าถ้าเราคือคนที่ใช่สำหรับกันและกันไม่ว่าจะถูกผลักออกไปแค่ไหนเราก็จะดึงดูดกลับมาหากันเสมอนะคะจริงๆมันก็เป็นความคิดที่ดีนะเนี่ยมันเป็นการแหมไม่มีไพ่ Death ขึ้นมาด้วย มีอาจจะเป็นชาวราศีมังกรหรือใครก็ได้นะคะแต่ว่า มันเป็น energy ของคนที่มันตัดกันไม่ขาดจริงๆบางคนถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมีการตัดจบมีการ อะไรก็ตามที่ว่าอาจจะมาหายหายไม่ค่อยได้คุยหรือไม่รู้จะมีเรื่องอะไรคุยซึ่งกันและกันมันจะมีการพยายามดึงกันกลับมา แต่ที่แน่ๆนะในพลังงานของไพ่คือ ต่างคนต่างส่อง แล้วก็ส่องแบบ ส่องหนักมากส่องแบบส่องเนี่ยบางคนบล็อกกันไปแล้วก็พยายามหาวิธีการส่องหรือพยายามสร้าง account ปลอมมาส่องอะไรอย่างเงี้ยคือส่องกันหนักมากไม่ใช่แค่เขานะคุณเองก็ส่องเขาเช่นเดียวกันต่างคนต่างส่องต่างคนต่างส่องกันไปกันมาแล้วก็ต่างคนต่างคิดว่าเฮ้ยเขาส่องเราไหมวะเขาเห็นเราไหมวะบางคนเนี่ยมีการโพสต์หรืออะไรก็ตามเพื่อเป็นการสื่อถึงกันละกันแต่ว่าก็พยายามว่าเฮ้ยเขาสื่อถึงเราหรือเปล่านี่เขาหมายถึงเราหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าหรือบางคนที่มีสถานการณ์ของมือที่3คุณเองหรือเขาเองก็ไปส่องมือที่3เช่นเดียวกันว่าเฮ้ยมันมีปฏิกิริยามันไปแอบคบหรืออะไรแบบเนี้ยด้วยหรือเปล่านะคะคือพูดง่ายๆว่ากองนี้มันเป็นกองของความสัมพันธ์ที่คนที่ มันจะเปิดใจคุยกันจริงๆมันก็เปิดใจคุยกันได้แต่พอมันเปิดใจคุยกันมันเหมือนต่างคนต่างมีอีโก้ต่างคนต่างพยายามหาคำพูดดีๆวลีเด็ดๆหรืออะไรที่มันทำให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้คิดแบบแกแกก็คงไม่ได้คิดแบบฉันมั้งฉันยังไม่ได้ชอบแกขนาดนั้นแต่ว่าฉันแค่รู้สึกว่าฉันแค่รู้สึกดีๆและฉันอยากมีความชัดเจนคือจริงๆมันก็สื่อถึงความรู้สึกว่ามันรักแหละแต่ว่ามันแค่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังต้องการเวลา เพราะฉะนั้นน่ะภายในเดือนกรกฎาคมอ่ะตุ๊กมองว่ามันค่อนข้างที่จะอึมครึมด้วยความรู้สึกของความเงียบ แต่ว่าเป็นความเงียบแบบส่องๆแล้วแบบถ้าเกิดสมมติมีการส่องและได้มีการรู้ว่าเฮ้ยมันส่องฉันว่าเขาส่องฉันว่าคุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนมีความเป็นต่อแบบว่าจริงๆแล้วเฮ้ยเขาก็คิดอะไรแหละแต่ว่า เขาก็แค่ไม่พูดออกมาอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่ามันมีการของการกลับมาจริงๆค่ะคู่นี้เป็นคู่ที่ตัดกันไม่ขาดนะคะแต่ถ้าเกิดคุณห่างหายกันไปแบบ 2-3 ปีแล้วอันนี้ตุ๊กคิดว่าไม่น่าจะใช่นะแต่อันนี้มันสำหรับคนที่แบบ6 เดือนถึงปีนึงแต่ว่ายังมีการแบบส่องๆทักๆกันนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันมีการของการกลับมาแน่นอนมันมีการถึงการกลับมาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่ไปประสบพบเจอที่ไม่ค่อยได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากองนี้มันเป็นกองของคนที่เราเคยคุยกันแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน happy มากๆแบบ happy สุดๆแล้วมันมีวันหนึ่งพอเหมือน ใครคนใดคนหนึ่งอยากได้สถานะที่ปรับเปลี่ยนปุ๊บอะมันกลายเป็นว่าอีกคนหนึ่งรู้สึกกลัวขึ้นมานะคะมันก็เลยทำให้ห่างหายกันไป ขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะโอ้ To Love Give your relationship a chance แล้วก็ playfulness ค่ะ happy กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าค่ะ ตุ๊กแค่รู้สึกว่าสำหรับไพ่คนกองความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ มันเป็นอะไรที่ว่าคุณอาจจะเจอรักแท้จริงๆก็ได้ แต่ว่ามันเป็นรักแท้ที่มันอาจจะต้องมีบทพิสูจน์แบบเหมือนเจอด่านกรรมหลายๆด่านสักหน่อยอะไรประมาณนี้ มันกว่าจะได้มาครองคู่กันนะคือจริงๆแล้วแค่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยความต่างของคุณในบางอย่างมันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ลงตัวในช่วงเวลาหรือ timing ที่มันดีสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นไพ่ได้บอกว่ามันพอมันมีเรื่องของการแยกย้ายการขยับขยาย มันก็เหมือนกับว่าต่างคนต่างได้ไปโตขึ้น ต่างคนอาจจะต่างได้รู้จิตใจของตัวเองมากขึ้น บางทีใครบางคนที่อาจจะศึกษา นิสัยของเรา และเราอาจจะศึกษานิสัยของเขาเนี่ยเป็นการศึกษาจากความเงียบเนี่ยมันอาจจะดีกว่าการที่เราได้คุยกันทุกวันก็ได้ในประมาณนี้ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าให้มีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้ค่ะ อย่าไปกังวล อย่าเล่นสงครามประสาท อย่าทำอะไรก็ตามที่มันแบบทำให้เราหงุดหงิดใจอ่ะมันไม่ได้เป็นผลดีกับความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรอใครบางคนที่จะกลับมาชัดเจน ตุ๊กมองว่าตอนนี้มันอาจจะไม่มีการ take action อะไรนะคะ แต่มันอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันดีขึ้น มันไม่ได้ หมายถึงแบบการอ้อนวอนว่าเฮ้ยเธอกลับมารักกันเถอะตอนนี้ฉันมี commitment ให้เธอแล้วคงไม่ใช่ แต่มันอาจจะเป็นเรื่องราวดีๆ หรือกลับมาหัวเราะด้วยกันได้อีกครั้งมากกว่านะคะ ประมาณสุดท้ายสำหรับคนมีคู่ชาวราศีสิงห์เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเห็นหน้าไพ่แล้วรู้สึกว่าได้รับพลังงานที่มันเป็น feeling ของอะไรที่มันดีมากๆเลยนะ มีความรู้สึกว่านะคะในเดือนกรกฎาคมเนี่ยบางอย่างแล้วคุณอาจจะได้หยุดได้พักเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีปัญหาระหองระแหงกันมาบ้าง หรือเป็นอะไรที่ตัวเราเองอาจจะรู้สึก confused ว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ของเรามันดีอยู่แล้วหรือเปล่า คุณอาจจะเดือนที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่า เรานี่ คนคนนี้คือคนที่ใช่หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าเดือนนี้มันจะตอบปัญหาทุกอย่างเลย คุณกำลังเจอกับอะไรที่มันค่อนข้างที่จะดีมากๆในชีวิต เหมือนเป็นการปลดปล่อยตัวเองให้ได้รับรู้ว่าเฮ้ยเนี่ยแหละจริงๆแล้วไอ้สิ่งที่เราสงสัยมาตลอดจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ควรสงสัยอะไรเลย จริงๆแล้วชาวราศีสิงห์ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกหรือมูดอะไรบางอย่างต่อคู่ของคุณที่มันค่อนข้างที่จะเป็นในทิศทางที่คุณรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ แต่ว่าพอมาเดือนนี้ตุ๊กมีความรู้สึกว่าคนของคุณเขาจะ active ตัวเองมากขึ้น เห็นชาวราศีกรกฎชาวราศีกุมนะคะ หรืออาจจะเป็นใครก็ได้ในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่ามันมีชาวราศีตุลด้วย แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ว่าเขาเองก็รับรู้ได้ถึงความเบื่อหน่ายของคุณต่อเขามาสักระยะหนึ่ง มันเลยทำให้เขาพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างให้มันดี ต่อใจมากขึ้น ตุ๊กว่าเขาคนนี้พยายามที่จะเขาเรียกว่ามอบความรักมอบความรู้สึกดีๆหรือทำอะไรบางอย่างให้คุณได้รับรู้ว่าการที่คุณเลือกเขาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดหรือไม่ได้สิ่งที่แย่ก่อนหน้านี้เขาก็อาจจะเคยทำอะไรบางอย่างมาที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้เขาจะปรับปรุงแก้ไขนิสัยของตัวเขาเองนะคะบางคนนะคะมีเรื่องของการที่มันมีความเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆถ้าใครบางคนเนี่ยเหมือนกับว่ามีเรื่องระหองระแหงกันมาอยู่ดีๆคุณอาจจะมีลูกขึ้นมาอย่างเงี้ยเพื่อมาเป็นกาวใจความรู้สึกของตัวคุณนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีตรงที่ว่า ถ้าเกิดคุณมีปัญหากับถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วแล้วมีปัญหากับฝ่ายพ่อแม่สามีหรือพ่อแม่ภรรยาเนี่ยมันจะมีเรื่องดีๆที่ทำให้เขามองเราดีขึ้นแล้วก็รู้สึกมั่นใจในตัวเราที่จะฝากลูกเขาไว้กับเรามากขึ้นนะคะถ้าเกิดใครบางคนเนี่ยคุณกำลังคิดที่อยากจะแต่งงานหรือที่อยากจะ ทำอะไรบางอย่างให้ความสัมพันธ์มัน ราบรื่นคืบหน้าไปมากกว่านี้ก็จะได้นะบางคนอาจจะหมายถึงการย้ายมาอยู่ด้วยกันก่อนลองอยู่ด้วยกันก่อนอย่างนี้ด้วยนะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกถึงจิตใจกันมากขึ้นอ่ะ มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันคืบหน้านะจริงๆตุ๊กมองความสัมพันธ์ที่มันคืบหน้าแล้วมันเหมือนเราไม่ต้องหาทางออกแล้วแล้วเราไม่ต้องมองว่าเฮ้ยอนาคตเราจะเป็นยังไงก่อนหน้านี้คุณชาวราศีสิงห์เองคุณอาจจะมีการวางแผนหรืออาจจะคิดอะไรเยอะแยะมากมายแต่สุดท้ายคุณก็จะมานั่งนึกแค่ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราควรจะ day by day นะเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วสิ่งดีๆมันจะมาวันไหนนะคะแล้วก็วันนี้ก็มาถึงจริงๆ ไพ่เป็น7เหรียญ reverse มีไพ่2เหรียญ The Sun เอ๊ะทำไม The Sun reverse ล่ะ King of Cups reverse ด้วย นะ สองกรณีแล้วกันเนาะตุ๊กพูดอย่างนี้แล้วกันสำหรับบางคนแล้วอะค่ะตุ๊กคิดว่ามันมีเรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นบางคนมันหมายถึงการตั้งครรภ์การมีบุตรการมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณเองแค่มีความรู้สึกว่าคุณยังอาจจะยังไม่ได้ fulfill กับตรงนั้นหรือยังไม่ได้พร้อมเพียงพอแต่ว่ามันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราได้มามันบังคับให้เราจะต้องอยู่กับความสัมพันธ์ตรงนี้ต่อไปอันนี้ก็เป็นไปได้อีกกรณีหนึ่งแต่ว่าอีกกรณีหนึ่งนะคะคุณก็แค่มีความรู้สึกว่าคุณยังไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้มากพอถึงแม้เขาจะทำอะไรบางอย่างตุ๊กคิดว่าในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนน่ะคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณยังก้ำกึ่งในเรื่องของการตัดสินใจว่าคุณจะทำไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปต่อดีหยุดดีหรือว่าคุณจะลองเปิดใจดูอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วบทสรุปตุ๊กมองว่ามันค่อนข้างที่จะดีตรงที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย เราเลือกแล้วเราเลือกคนคนนี้แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องคิดถึงตอนที่เราเลือกเขาตอนที่เราอยากได้เขาหรือตอนที่เรารู้สึกว่าเขาคือคนที่จะดีกับเราสักแค่ไหนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เขาได้พิสูจน์ได้ให้เขาได้พิสูจตัวเขาเองนะคะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ เหมาะสมกับเรามากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยตุ๊กคิดว่านะคุณอาจจะมองในเรื่องของ Universe สรรสร้างมาให้คุณแล้ว เพราะฉะนั้นนะมันก็ต้องมีอุปสรรคมีปัญหามากบ้างอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะมีเรื่องดีๆ เพราะฉะนั้นนะไพ่ของคุณเลยเป็นไพ่ของคนที่ตุ๊กคิดว่าคุณจะเปิดโอกาสให้กับแฟนของคุณในเดือนนี้ได้ทำอะไรในสิ่งที่ดีๆ ในสิ่งที่ เขาควรจะทำกับคุณนะคะไพ่ขึ้น soulmate ค่ะ You deserve love โอ้ไพ่ดีนะเนี่ย ขออีกใบดีๆแล้วกันนะคะอ๋อ free yourself ค่ะ บางอย่างแล้วเราอาจจะไม่ต้องคิดมากคิดมายค่ะ อะไรที่มันกำลังจะเข้าถึงเราเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดก็ได้ เหตุการณ์ไม่คาดคิดอ่ะ มันมีทั้งเรื่องดีและไม่ดี แต่ว่าในเดือนกรกฎาคม ตุ๊กมองว่าคุณกำลังเจอเหตุการณ์ที่มันดีๆ อะไรที่คุณเคยทำเคยสรรสร้างมาแต่สิ่งดีๆ มันจะเป็นการ return กลับแล้วค่ะ อันนี้คุณอาจจะ ไพ่กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณอาจจะเจอกับ soulmate connection ที่มันแท้จริง หรือว่าก่อนหน้านี้คุณปั้น soulmate connection ด้วยมือของคุณเองอะแล้วตอนนี้มันก็สำเร็จแล้วก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะของชาวราศีสิงห์ค่ะ